ตามไปกิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนอยู่ที่ปราจีนบุรี โพสซี่ที่ตกลงกันว่าเราจะต้องโพสหันหลัง
พูด ฉันโพสต์แล้วเนี่ยฉันกำลังจะบอกว่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็อยู่ที่ปราจีนบุรี
บุรี
ปราจีน
บุรีว้าว
หล่อนแหละสมหน้านะคะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่ปราจีนบุรีมีหมูกระทะร้านสุดารัตน์อร่อยมาก
อ๋อ
แล้วก็มีของกินเยอะของกินแยะ แน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ สัปดาห์นี้2เทปเนี่ย เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาตะลุยปราจีนบุรีเลย เลือกเฉพาะร้านเด็ด ๆ ที่ต้องโดน
แต่ยังมาไม่ถึงปาจีนเลยอะแม่
อยากถึงปราจีนปะล่ะ อยากถึงปราจีนมะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามไปเลยค่ะ ตามไปกินกับบุ๊คโกะกับพี่ลีโอค่ะ
สุดารัตน์หมูแช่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 
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาถึงร้านสุดารัตน์เนื้อย่างเกาหลีแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาถึงเป็นเวลา 3:53 นาทีซึ่งมาถึงแรก ๆ เลยเพราะว่าร้านนี้ถ้าเกิดเรามาช้านะคะ ไม่มีโต๊ะแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วย เรามาถึงปุ๊บเรารีบจองโต๊ะเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาจัดเต็มเลยร้านนี้ขึ้นชื่อมากบุ๊คโกะมากินแล้ว 5 ครั้ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 6 ที่เราจะมาถ่ายรีวิวค่ะ
อุ้ย สุดารัตน์นะคะอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ขอโทษนะคะ
ฮะ แล้วก็ทำไมเค็มๆอ่ะ
คุยรู้ แบบเขาตอแหลดีนักไง
ทำไม
แนะนำดี
ร้านนี้ชื่อว่าร้านสุดารัตน์เนื้อย่างเกาหลีนะคะอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอร่อยมากอร่อยแบบไม่ใช่แค่วัวตายควายล้มมาเธอปลาวาฬก็ล้มมาเธอ
คือตอนนี้1 ใน 5 ของประเทศไทย ฉันให้ติด top เลย ถ้าเป็น Miss Universe Thailand ก็คือเป็นมามืด
โอ้
เดี๋ยวพาเข้าไปจัดจานเรียบร้อยพร้อมเลย
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะเหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าวน้องจะปิ้งให้หากพี่ชายจะให้น้อง
ที่นี่นะคะเขาเป็นเซตเล็ก 240 เซตใหญ่ 300 ก็จะเป็นรวมมีหมูมีเนื้อนะคะ มีซีฟู้ดนะคะ แล้วก็สามารถสั่ง 3 ชั้นแยกได้ต่างหากด้วยนะคะ
เลยนะคะแม่ เอาแบบหั่นซุย
เอาเป็นชุดหรือ
บีบมะนาวไปเลยจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเพิ่มแบบนี้ เธอน้ำจิ้มเขาสิ
กระทะ
เธอน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก อยากถามสูตรเขาเหมือนกันเนาะ
น้องจะปิ้งให้หากพี่ชายจะให้น้องเอาใจพี่บ่าว
เนี่ย สามชั้นอ่ะเนี่ย
อยากกินอยากกินมากมาย
ชิ้นนี้ก่อนเลยนะจ๊ะโอ้โห โอ้ย โอ้
ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง
สามชั้นกรอบๆ
ย่างปิ้งปิ้งย่างย่าง
เธอดูดิ
อุ้ย หมูของเรียวยังไม่สุกเลยอะค่ะ
ปลาหมึก เนื้อนุ่มๆ
ที่ ไม่มันยังไม่สุกมันสุกแค่อันนี้อันนี้ยังไม่สุกจะดึง
ฟินมากอร่อยมาก โอ้ เธอ คนเริ่มทยอยมาแล้วจ้ะคุณผู้ชมจ๋าคนเริ่มมาแล้วบอกแล้วว่าคนเริ่มมาถ้าเรามาช้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้โต๊ะ เราเลยเลือกมาตั้งแต่ยังไม่4 โมงเลยด้วยซ้ำเน้น3 ชั้นเลยอ่ะ จิ้มลองขึ้นมา
ค่ะ ลำขนาดเจ้า
ดูดิ มันเลิศน่ะ มันเลิศจริงๆน้ำจิ้มเขาก็ดีด้วยอ่ะฉันพูดเลยนะอยู่แถวปราจีนใกล้ๆก็ขับมาเถอะขับจากกรุงเทพมาชั่วโมง40 นาทีฉันก็ยอมขับมาเพื่อตัวตับสิ ตับเขานุ่มมากอ่ะ ตับเขานุ่มมากเธอ สะใจ เป็นไงคะอร่อยไหม
พี่
อร่อยมาก
ทำอะไรอ่ะ
ไม่พูดเลยอ่ะ ดิโอไม่พูดกับฉันเลยอ่ะ
ตั้งใจย่างหมูภรรยาหน่อยสิคะคิดเอ้า อีอ้วน
อะไร
ขโมยหมูฉันอีกละ พี่หมูกระทะ หมูหาย
อุ้ยโลดอ่ะสามชั้นโลดอ่ะ
ฉันเลี้ยงไว้อยู่
เฝ้ารออย่างใจเย็น
ใจร้อน
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะเหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะ
อิ่มมากค่ะ มือนี้อิ่มไหมคะคุณลีโอ
มีครึ่งกระเพาะเลยขนาด
คะ ตายแล้ว
เตาที่เท่าไหร่แล้ว
กระเพาะวัวกระเพาะควาย 4-5 แล้วจ้า 4-5 ชุดแล้วจ้า
สั่งสามชั้นเพิ่มสั่งสามชั้นเพิ่ม
ยัง ไม่หยุดคุณผู้ชมค่ะ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเทปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเทปนี้นะคะ จัดเต็มหมูกระทะร้านสุดารัตน์ที่ปราจีนบุรีมาก
จัดหนักมาก
อ่ะอย่าลืมฝากหน่อย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดของฉัน
เอาเห็นไหม ดูดิทำไมต้องห่วงกันด้วยอ่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะเทปหน้ายังอยู่ที่ปราจีนบุรีอยู่จะพาไปทาน ของดีๆเด็ดๆของเก่ากึกของโบราณโบราณที่เปิดมากว่า60 ปี อ่ะ ไลฟ์ bye bye ผู้ชมแล้วนะ ลาติฮะ กูก็หมูสามชั้นกูอะ
กูไม่ได้ทำกูยังไม่กินเลย
ไหนแล้วในปากคืออะไร
หมูอันนี้
เอาหมูอันนี้ก็อยู่ตรงนี้สิแล้วหมูที่มันกรอบๆตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันไม่ได้เอาไป
เธอสาบาน
เธอมีหลักฐานเหรอ
กับไฟสิแม่ น้องบุ๊กแย่งกินหมู